ลงตรงนี้ไหมมันง่ายเพราะว่ายังไงกับน้องเดียวกันนี่แหละ บันไดมันง่ายอันนู้นมันลงชันอันนู้นมัน
เอาน้องนี่ดิ
ไม่มันก็เดินถึงกันหมดนั่นแหละเพราะว่าถ้าถึงไปลงตรงนั้นมัน ก็น้องเนี่ยนะ
น้องนี่ดิ
บันไดมันเดินลงง่ายอันนี้น่ะ
นี่แหละ
เออนี่แหละ บันไดนี่แหละลงง่าย
นี่เนี่ย ตัวสุดมันตรงนี้
เออนี่แหละ
นี่แหละลงง่ายเหรอ
ไปข้างหน้ากันไปข้างหน้ากัน
ทางลง
เออเอา เออเอาไป คิดดีหรือยังลงกันนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเอา โอ้ย สนุกโอ้ยเด็กหน่อยอย่างนี้แหละ นี่แหละที่นายมาหาที่ว่าพากันหวานตรงเนี้ยน่ะ ไปข้างหน้าก็ <laughs> ลงไม่ได้ เฮ้ยเบา ดีๆ
ผมมามันไม่ได้เสีย
โอ้ย
รอยังมันเล่นก่อน
ไปนะ ทางนี้มันลงง่ายแล้ว
โอ้ยว่าจะขอเสีย เยี่ยมนี่หรอ
อะไรสะพานก็เพิ่งทำใหม่ เอ๊ะไม่เป็นไร ก็ขับไปเรื่อย ก็เหมือนบ้านเราเนี่ย ไป เขาโอ้ยนู่นต้นปง ไป ทางไปนี่นะทางเลี้ยวขวาไปตรงนี้นะง่ายๆนะ เออไปอ๋อทางนู้นก็มีไป นะครับเด็กแก๊ง ขึ้นเขื่อนกันนะครับวันนี้เพื่อนๆ เอาให้ได้เด้ออย่าให้เขาว่าได้เด้อ เออ ได้แล้วได้หิน เออเดี๋ยวแก๊งนู่นตะเกียไปดัก นี่ไอ้หนุ่มโคราช นี่เนี่ยมามันมีไอ้ช่อนใหญ่ตรงนั้นเอาไม่ได้ อยู่ตรงมุมนั่นเลย ตอนนั้นปลาตายเต็มอ่ะปลาช่อนที่มันหนาวอ่ะมันนอกหนาวอ่ะ ปลาหลายน้องเนี่ย ไหนป่า ไหน โอ้โห ควันถุง โอ้
ไอ้แม่เอ็มมึง โอ้ยปิดบ่ได้วะ
ป่ามันวายอยู่ริมเนาะ มันมีตัวใหญ่หลายตัวอยู่น้องนี่
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ตัวใหญ่ ครับดูปลาครับ ตัวนี้นะกำลังทอด ปลาหมอสี
ปลาหมอสี
สะอาด ปลากินเนื้อครับ
มาส่องกลางคืนเนี่ยโหไป
อีกตัวนึง นี่ปลานี่แหละ อร่อย ปลาหมอสีอร่อย โอ้ยปลามันนี่อร่อย
ปลาหมอสีกับตระกูลปลานิลนั่นแหละ
แต่มันกินเนื้อไง ปลากินเนื้อ
โอ้น้ำใสเจียวนะครับเพื่อน
วันต้นน้ำ
เนี่ยวันตรงมุมอ่ะเพราะว่า ปลาช่อนพี่เคยเจอมันออกมันก็อยู่มุมนั่นแหละ
เนี่ยเขาจะมาลูกเป็ดนะ
หน่อมุมหญ้าเขียวๆน่ะแล้วก็แต่ก็งมเด้มันอยู่ใต้หินเด้ ไปถึงแอ่ง น้ำใสเจียวนะครับสะอาดนะครับบนเขื่อน ไปถึงมุม วานู่นน่ะไป นู่นน่ะ ไปอีกเดินไปอีกแล้ววานไม่ถึง <laughs> โอ้ มา ทุลักทุเลกันเนาะถือว่ามาเที่ยวได้เนี่ยมาเที่ยวน้ำตกได้เนี่ย นี่พักกูด นำ1 ถึง 100ไปเลย เขื่อน มาเที่ยวมาเที่ยว น้ำตกครับใสแจ๋ว น้ำใสแจ๋วนะครับเพื่อนๆ นี่บรรยากาศ บนเขื่อนนะครับที่ไต้หวัน เพื่อน ไป เนี่ยเขาพามาเที่ยวน้ำตกกันนะเนี่ย ไป โอ้ย หาชมบรรยากาศ น้ำสะอาดเด้ ใสแจ๋วอ่ะมันความอยู่ข้างบนไง เนี่ยผักกูดภูเขา กินได้ ผักกูดนะโอ้ ผักกูดนะครับเพื่อนๆ เหมือนผักแว่นนะฮะรสชาติ จะเหมือนผักแว่นนะฮะ กินได้ครับอร่อย กินยอดอ่อนนะครับเพื่อนๆนะ ผักกูด นะครับ จิ้มน้ำพริกรสชาติใช้ได้เลยนะฮะ แค่ยอดอ่อนก็พอนะฮะ โอ้ ฮะ โอ้ทุลักทุเล ทุลักทุเลฟิล์มภูมิใจเสนอ โอ้โหดูเพื่อนๆโอ้ย นะครับ เที่ยวน้ำตก โอ้โหตะวัน อากาศดีนะครับเพื่อนๆ หินก็ ลื่นนิดนึงนะฮะ แม่น้ำบนเขื่อนนะครับ ใสนะครับ มองเห็นตัวปลาเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ โอ้ย โอ้หอยเชอรี่ก็มี ไป ขึ้นกันแล้วนะครับ จากมา ดูน้ำตกนะครับ น้ำเย็นนะครับเพื่อนๆน้ำใสไหลเย็นเจี๊ยบ สะอาดนะครับบนเขื่อน โอ้ นั่นนะครับบนเขื่อนบนนู้นนะครับเพื่อนๆตัวเขื่อน ตรงนั้นจุดนั้น อันตรายนะครับเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับ ไปหาปลาไม่ได้นะครับว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลานะครับ ข้างบนเขื่อนนะครับ ปลาจะเยอะมากนะฮะ ว่าจะเป็นปลาชะโด ปลาช่อนปลาจีนปลานิล ปลาในนะฮะเยอะ ก็ปลาตระกูลเดียวกันกับที่ประเทศไทยนั่นแหละครับ อันนี้ไต้หวัน ตะลุยป่า โอ้อันนี้ธรรมชาติก็จะมีสัตว์ป่า มีพวกนกพวกอะไรนะเยอะไผ่ ใหญ่ฮะอะไร รังนก อ๋อไป มีรังนกด้วยนะครับเพื่อน เนี่ยดูรังนกกัน
กำลังจะมีไข่
โอ้ โหทำรัง
ทำรังนกน้อย
นกน้อย
เขาเรียกว่านกน้อยสร้างรังแต่พอตัว
<laughs> นะครับเนี่ยครับ
แน่นวะ
เนี่ยครับ ก็ ความทุลักทุเลนะครับ
ไม้อยู่ใน
โอ้ย โอ้โห
ไม้อยู่ในที่จำเป็นครับ
<laughs> เดี๋ยวหาจุดหมายใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ก็ถือว่ามา ดูทำเลมาให้รู้นะฮะ ว่า บรรยากาศเป็นยังไง
มาถึงครับตอนมาเมื่อกี้บ่มีแค่สั่งพวกเบ็ดเลย
เขามาตกเบ็ด
ผมครับเอาทีนี้ออกพวกเบ็ดซะแล้ว
โอ้
งานเขา
ไป นี่นะครับเพื่อนๆอุ้ย
หน่วย
นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศมุมสูง โอ้
เขามี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะครับต้นหมากนะครับเพื่อนๆนี่หมากเยอะมากนะครับเพราะว่าที่ไต้หวันเขาจะเคี้ยวหมากกันนะครับ เขาก็เลยปลูกหมากนะครับ อะไร อยู่นี่ อ๋อเราขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะป่าหมากอีกแล้วฮะ ป่าหมากจะเยอะนะฮะ อุ้ย ตอนนี้ไต้หวันก็ กำลังทำนาอยู่นะครับป่าหมากจะเยอะนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหม นะครับป่าหมากเยอะนะ แต่ทุ่งนาที่ไต้หวันนะครับคันนาเขาจะ ก่อด้วย ก่ออิฐถือปูนนะครับ ก่อปูนนะครับทำคันนาเพราะว่าเวลาน้ำมาเนี่ยมันจะแรงมากนะครับเอาไม่อยู่เฮ้ยฝักอะไรครับนี่ ฝักอะไร ต้นอะไรเนี่ย ไม่รู้ฮะ คล้ายๆพวกตระกูลงิ้ว โอ้อันนี้ ไปลูกท้อ นะครับเดอะแก๊ง โอ้ จะไปลง YouTube โอ้เรามาเที่ยวเขื่อนนึงเนาะ นู่นนะครับตัวเขื่อนนะครับเพื่อนๆนี่บรรยากาศบนเขื่อนนะฮะ เดอะแก๊งมาเที่ยวกัน เราน่าจะไปปีนต้นในนั้นเลยนะ
ถ่ายหลอดพร้อม
สีเหลืองมาไว้อีกขั้นหนึ่งเนาะ
ถ่ายจานหลอดพร้อมเนี่ย
จานหลอด
จานหลอดอดีตหลอดเนี่ย
หลอดอย่างดีเลยเนี่ย
หลอดอย่างดีเลยอดีตหลอดเลย
กลับไปตรงนั้นไปเจอกันอยู่ตรงไป โอเคครับ
ที่ดอกบัตรที่เลยหรอ
ปิด
โอ้ยหาปลาไว้ตรงนี้ มันบงลำบากมากเว้ย